คุณมีน้ำตาไม่ได้ เขาจะทำร้ายคุณยังไงก็ตามคุณคือคนที่ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้พวกคุณคนใหม่เนี่ยกวาดล้างไอ้พวกบ้านใหญ่รวมไทยสร้างชาติคุณชนะบ้านใหญ่รวมไทยสร้างชาติคุณชนะบ้านใหญ่เพื่อไทยคุณชนะบ้านใหญ่ประชาธิปัตย์คุณชนะบ้านใหญ่พลังประชารัฐคุณชนะนักการเมืองตระกูลเก่าแก่ที่มันซื้อจังหวัดมาได้อะที่มันทำเหมือนจังหวัดเป็นของของมันมาได้อะ เอาสิ่งที่ผมพูดไปสื่อสารไปรีทวีตไปเผยแพร่ต่อนี่คือสิ่งที่คนชื่อศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์กำลังจะบอกพรรคก้าวไกลว่าคุณคือพรรคที่เก่งที่สุดในประเทศในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคุณคือพรรคที่ใช้เงินน้อยสุดในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในกลุ่มพรรคใหญ่คุณใช้เงินน้อยที่สุดแต่คุณเก่งที่สุดเพราะคุณชนะมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วคุณประสบความสำเร็จมากที่สุดเพราะเมื่อคุณใช้เงินน้อยที่สุดแต่คุณชนะในพื้นที่ที่คนไม่เคยเลือกคุณได้ภาคใต้ปาร์ตี้ลิสต์คุณได้อันดับหนึ่งสุพรรณบุรีปาร์ตี้ลิสต์คุณได้อันดับหนึ่งเชียงใหม่บ้านเกิดคุณทักษิณฐานที่มั่นใหญ่ของเพื่อไทยเลือกก้าวไกล7คนเชียงรายฐานใหญ่ของเพื่อไทยเลือกก้าวไกลเกินเกือบครึ่งเป็นอย่างนี้เกือบทั่วประเทศเพราะฉะนั้นคุณคือคนเก่งคุณคือพรรคที่แทบไม่มีตังค์เลยในการหาเสียงแต่คุณชนะใจคนทั้งประเทศคุณมีคน 14.5 ล้านอยู่ข้างหลังคุณพรรคการเมืองบางพรรคกว่าจะได้คนเลือก 14.5 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้านใช้เงินเป็นพันๆล้านพรรคคุณไม่ต้องใช้มันคุณคือคนเก่งที่คนเขารักคุณพิธาไปไหนคุณคือนายกในดวงใจประชาชนคุณคือพระเอกของประเทศนี้ในเวลานี้คุณอย่าสูญเสียความเชื่อมั่นตอนนี้ฝ่ายอำนาจเก่ามันพยายามทำให้คนพรรคก้าวไกลสูญเสียความเชื่อมั่นผมดูสภาพรู้เลยคุณคือคนที่ต้องทำให้พวกอำนาจเก่าร้องไห้คุณมีน้ำตาไม่ได้เพราะคุณคือตัวแทนคน 14.5 ล้านขณะที่ไอ้พวกพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนรัฐบาลเก่าเนี่ยมันมีคนเลือกกี่คนทั้งประเทศรวมไทยสร้างชาติมีคนเลือก 4.7 ล้านภูมิใจไทยมีคนเลือก 1.1 ล้านประชาธิปัตย์มีคนเลือก 900,000 พลังประชารัฐมีคนเลือก 503,000 คุณคือคนที่คนทั้งประเทศเกือบ 15 ล้านเลือกคุณเอาคนเลือกรวมไทยสร้างชาติรวมกับภูมิใจไทยนะครับรวมกับประชาธิปัตย์รวมกับพลังประชารัฐยังไม่เท่าครึ่งของคนที่เลือกคุณเลยพรรคก้าวไกลตอนนี้นะครับคุณอย่าเสียขวัญและกำลังใจประชาชนเขาฝากความหวังไว้ที่พวกคุณเขาจะทำร้ายคุณยังไงก็ตามคุณคือคนที่ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะมีการรวมหัวรังแกคุณยังไงก็ตามคุณคือคนที่ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วไอ้คนที่รวมหัวรังแกคุณเนี่ยมันคือคนที่แพ้คุณแล้วมันแพ้คุณจนแบบเอาคะแนนพวกมันทุกพรรคมารวมกันเนี่ยมันยังไม่แซงคุณเลยมันแพ้คุณแบบย่อยยับยังไม่ต้องเทียบเรื่องเงินที่พวกมันใช้กันมันคุณต้องเป็นหลักให้ประชาชนคุณต้องเป็นหลักให้ประชาชนนะครับคนเขารักคุณเขามองว่าคุณคือความหวังของประเทศจำนวนมากเขาไม่รู้จักสสของคุณด้วยซ้ำแต่เขาเลือกเพราะเขาเชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยแหละคือการเมืองใหม่เขาไม่เอาการเมืองเก่าที่แบบมีบ้านใหญ่มาหัวกันทำมาหากินเขาไม่เอาเขาต้องการคุณไปเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วเขารักคุณจนกระทั่งแบบคุณโดนว่าเป็นพรรคล้มจงล้มเจ้าต่างๆนานาเนี่ยเขายังเลือกคุณเพราะฉะนั้นก้าวไกลวันนี้นะครับต้องเชิดหน้าจะเป็นก้าวไกลกทมก้าวไกลที่ไหนก็ต้องเชิดหน้า เท่าพิภพทิศนาต้องเชิดหน้าทนายป๊อกต้องเชิดหน้าหลายคนเลยต้องเชิดหน้าคุณคือคนที่ชนะพวกการเมืองเก่าพวกคุณคนใหม่เนี่ยกวาดล้างไอ้พวกบ้านใหญ่รวมไทยสร้างชาติคุณชนะบ้านใหญ่รวมไทยสร้างชาติคุณชนะบ้านใหญ่เพื่อไทยคุณชนะบ้านใหญ่ประชาธิปัตย์คุณชนะบ้านใหญ่พลังประชารัฐคุณชนะนักการเมืองตระกูลเก่าแก่ที่มันซื้อจังหวัดมาได้อะคุณชนะไอ้พวกนักการเมืองเก่าแก่ที่มันทำเหมือนจังหวัดเป็นของของมันมาได้อะคุณชนะนักการเมืองที่มันคุมมาเฟียและหัวคะแนนมาได้คุณไม่มีอะไรให้ที่จะหมดความมั่นใจได้เลยอะไอ้คนที่ต้องหมดความมั่นใจคือไอ้พวกบ้านใหญ่ที่มันซื้อทั้งจังหวัดมันคุมตำรวจมันคุมทหารมันคุมผู้ว่าแล้วมันแพ้คุณไอ้พวกนั้นแหละมันคือคนที่ต้องหมดความมั่นใจแต่วันนี้พวกนี้มันเหมือนหมามูมันทำให้คุณหมดความมั่นใจแล้วพอคุณหมดความมั่นใจเนี่ยคุณลืมว่าคุณคือคนชนะเพราะฉะนั้นผมฝากไปถึงพรรคก้าวไกลคุณชนะพรรคที่มีทหารอยู่เบื้องหลังคุณชนะพรรคที่มีนายทุนอยู่เบื้องหลังคุณชนะพรรคที่มีมาเฟียจังหวัดต่างๆอยู่เบื้องหลังคุณชนะนักการเมืองบ้านใหญ่มันคือชัยชนะที่มันไม่เคยมีใครทำได้แล้วคนธรรมดาไอ้รักชนกแม่ค้าขาย gift shop เท่าพิภพคนทำเหล้าทำเบียร์เบญจาแสงจันทร์ทำอู่รถเต็นท์รถอย่างเงี้ยโอ้โหคนทำเต็นท์รถชนะบ้านใหญ่จันทบุรีชลบุรีได้เนี่ยโคตรยิ่งใหญ่เลยเพราะฉะนั้นก้าวไกลนะครับคุณต้องตั้งหลักคุณคือผู้ชนะแล้วคุณไม่ได้ชนะเพราะฟลุกด้วยรอบที่แล้วเนี่ยเขายุบพรรคคุณเขาคิดว่าจะฆ่าคุณได้ตายยกลัง80คราวนี้คุณมา150กติกาคราวนี้เขาคิดว่าคุณจะเสียเปรียบพรรคการเมืองคู่แข่งคุณเนี่ยคิดว่าเขาจะได้เปรียบแล้วก่อนหน้าที่มีการเลือกตั้งคนก็ดูถูกคุณว่าโอ๊ยกติกาแบบนี้ก้าวไกลมึงหมดแล้วมีแบบบัตรเลือกตั้ง2ใบก้าวไกลมึงชิบหายแล้วมึงไม่ได้สสเขตแน่คุณได้สสเขตมากกว่าพรรคที่ดูถูกคุณอีกนะครับทั้งที่ตังคุณไม่มีเลยเพราะฉะนั้นณวันนี้นะครับฝ่ายอำนาจเก่าเขาต้องการทำให้ก้าวไกลเนี่ยลืมไปว่าก้าวไกลคือผู้ชนะแต่ก้าวไกลคือพรรคที่ชนะแล้วชนะแล้วมีคนรักเพราะฉะนั้นก้าวไกลเนี่ยนะครับต้องไม่ลืมคุณชนะพรรคที่มีทหารหนุนหลังคุณชนะพรรคที่มีมาเฟียหนุนหลังคุณชนะพรรคที่มีนายทุนใหญ่หนุนหลังโอ้โหนี่มันสง่างามที่สุดแล้วครับเพราะฉะนั้นสำหรับก้าวไกลนะครับเขาจะรังแกคุณยังไงก็ตามคุณคือคนที่ประชาชนเลือกคุณมา15ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมั่นใจนะครับคุณต้องมั่นใจในเรื่องนี้แล้วอย่ายอมให้อำนาจเก่ารังแกคุณอย่ายอมให้ทุนพลังงานรังแกคุณอย่ายอมให้พวกมาเฟียบ้านหยงบ้านใหญ่รังแกคุณคุณอย่าไปยอมนะครับคุณต้องสู้